สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็คือพามาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็จะมาเป็นแบบทริปพักผ่อน <laughs> ชิลๆมาพักผ่อนทั้งทีเราก็ต้องมีการเช่ารถแล้วก็สบายบ้างใช่ไหมเพื่อน <laughs> ก็คือในราคาวันละเท่าไหร่นะมึง 1,100 เนาะ 1,100 แล้วก็มีค่ามาจำ
1,000
1,000 บาท สมมติว่าถ้าเกิดใครกำลังหาร้านเช่ารถอยู่ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้เนาะว่าเราเช่าที่ไหน
แนะนำการท่องเที่ยว
แล้วก็ไปตามเอาที่เพจ Facebook เขาเนาะมีเวลาในทริปนี้ก็คือ 3 วัน 2 คืนมาถึงประมาณบ่ายโมงแล้วก็ว่าจะไปร้านตู้กับข้าวแถวโอนทาวเพราะว่าเห็นจากยอดรีวิวหลาย ๆ รีวิวเนาะในตามแบบแอปพลิเคชันรีวิวต่างๆ แล้วก็เลยเดี๋ยวจะไปพาไปกินอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตตอนเย็นก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปเดินหลาดใหญ่ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีทริปไปดำน้ำที่เกาะซิมิลัน ต้องใหญ่เบอร์นี้เลยนะ เดี๋ยววันสุดท้ายเราก็อาจจะแวะคาเฟ่แล้วก็จะกลับ อันนี้คือเป็นแผนคร่าวๆเนาะมันอาจจะไม่ได้ตามนี้เป๊ะยังไง ก็ตามไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่าเทียบเรือหาดอะไรไม่รู้ เธอแต่เขาบอกว่าภูเก็ตนะ
ไปตามรถตู้คันสีเหลือง สีขาวสีเหลืองขาวหลายสุด โอ้นี่ไงนี่ไงภูเก็ตอันนี้นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปถามก่อนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีตลาดหลาดใหญ่ตรงเนี้ย ว่าจอดรถตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวเข้าไปถามที่ข้างในนะ โทษนะคะจอดรถตรงไหนได้บ้างคะ
ลูกค้าต้องหาที่จอดเองฝั่งนี้จอดไม่ได้นะคะ วันนี้มีตลาด
อ๋อโอเคค่ะ
ต้องจอดแบบโซนข้างหลังอะ
ข้างหลังไปฝั่งนู้นอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มีโต๊ะว่างบ้างไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
อะไรนะคะ
กี่ท่านคะ
3ค่ะ
สามท่านเดี๋ยวลงชื่อรอคิวก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเอาเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เดี๋ยวมีตัวว่างจะโทรไปแจ้งก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือกี่คิวอะคะ เยอะเลยเหรอ
คิวที่สองค่ะ
คิวที่2โอเค เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปเถอะตรงนี้จอดรถไม่ได้จ้ะเราต้องไปหาที่จอดรถใหม่ เขากำลังจะตั้งตลาด เพื่อนจ๋า ไม่ได้จ้ะ จอดตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เขากำลังจะตั้งตลาด
ไปจอดตรงไหนด้วย
ข้างหลัง เขาบอกว่าข้างหลังเส้นนี้ไม่ได้เลย นู่นมึงขี่รถตามคันขาวไป ตอนนี้ก็คือได้ที่จอดรถแล้วเนาะ สมมติถ้าเกิดใครมาเที่ยวภูเก็ตอะ ที่จอดรถยนต์อะมันหายากนะ ถ้าใครเช่ารถมาก็แบบมาตรงนี้ได้ โรงแรมอะไรนะ ภูเก็ตการ์เด้นเขามีที่แบบเนี่ยจอดรถ ชั่วคราว20เหมา40เดี๋ยวเขาก็คงมาเก็บแหละมึงว่าไหม
เออแล้วคน
เราก็จอดไว้ตรงนี้แหละ
ถ้าเขาไม่มาเก็บก็เออไปแล้วนะ
เออ
เหมาะกับเรามากแล้วประเด็นหน้าร้านด้วย
เธอถึงแล้ว มึงราคาแรงอยู่นะ
ใช่อยู่ไม่เป็นไร
เอาไปเถอะเนาะ
เรามีอยู่แล้ว
เราบอกตัวเองว่าจะออกเนาะ เดี๋ยวเนี่ยใบเลียงผัดไข่แล้วก็มีหมูฮ้องที่จะกินเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกวะที่เป็นแกงเอาปะ ตอนนี้ก็คืออาหารมาแล้วพร้อมลงเสิร์ฟให้กับ ผู้หิวโหย แล้วก็เป็นเมนูพื้นถิ่นประจำภาคใต้หรือประจำภูเก็ตโดยเมนูนี้นำเสนอเลยก็คือเป็นเมนูหมูฮ้อง หมูฮ้องก็คือเป็นหมูที่เอาสามชั้นมาต้มให้เข้าเนื้อเป็นสูตรดั้งเดิมของ เขาเรียกว่าอะไรชาวจีนฮกเกี้ยนเนาะที่อยู่ทางแถบภาคใต้ของเราแต่ดูไปดูมามันคล้ายกับเมนูนั้นอ่ะอันนี้คือในความคิดเห็นส่วนตัวนะก็คือเหมือนคล้ายกับเนื้อหมูในแกงพะโล้ปะ แต่ว่านี่ก็คือเป็นแกงปูใบชะพูอันนี้ก็คือเป็นเมนูน่าจะขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกปูหลนกินแล้วเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือใบเลียงผัดไข่โอเคแต่ตอนนี้น่าจะต้องกินกันก่อนแล้วเพราะว่าหิวไปทุกคนกินกัน โอเค
กินเยอะๆกินเยอะ
นะโอเคเรียบร้อยแล้ว
ๆเออ
ฉันกินแล้วนะปิ้งปิ้งปิ้ง
กินเลย เนี่ยเหรอ
ไปชิมหมูฮ้องก่อนแล้วกันเนาะ
ดับเสียงลงก่อนเดี๋ยวคนอื่นลืม ดับ
มา เราชิมก่อนนะคะลุย ปิ้ง อืมอืม อืม ดี
กูลองอันนี้ก่อนค่ะ
มันแบบว่า รสชาติมันออกแบบเค็มๆหวานๆเหมือนเอาหมูสามชั้นน่ะไปผัดกับพวก เครื่องพะโล้อ่ะเดี๋ยวชิม อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้คือเป็น ไอ้น้ำพริก
ปู
ปูหลน อ่ะลองชิ
คำใหญ่มาก
<laughs> ปูหิวโหยรสชาติยังไงอ่ะ
อร่อย
อร่อยแค่นั้นเลยเหรอเปรี้ยวหวานปะหรือยังไง
ใช่ หวานหวานนิดนึงมันๆอ่ะ ปูอร่อยมาก
เหรอ
เนื้อปูอะแน่นมาก
แกงปูใบชะพูเนาะ
ใช่
โอ้ยดูดินี่อันนี้ก็คือเนื้อปูแบบว่าแน่นมาก
ใช่
เธอเราจะดูตะกะไปปะ ดูเนื้อปูสิมันเด้งมากเลยนะดูดิ นุ๊
ใช่กินใหญ่มาก
ที่ไม่ใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวนะ
อืม
อืม อืม อืมอร่อยอันก็ มันเป็นแกงกะทิ เนื้อเหมือนอะไรนะเหมือนแกงข้าวหอยขมอะ
อืม
อารมณ์นั้นเลยอร่อยมากโอเคเดี๋ยวน้องขอตัวไปกินก่อนนะ
เอาก่อน
อุ้ยหอมมากเลยนะแป้ง <laughs> เป็นไงบ้างรีวิวด้วยนะ <laughs> ปิ้ง อืม
อร่อยมาก
อร่อย
มันดึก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 
เออมันดึกกว่ามึง อร่อยนะนี่เท่าไหร่นะ2 ไม้เมื่อกี้ไม้ละ 25 50 บาท
ไม้หนึ่ง อืม
4 ไม้หรือเปล่า
สอง
2 ไม้
อีกสองอันของคนอื่น
เอาเหรอ มึงคนหลังกล้องตลกอยู่นะ พี่สารเป็นบอกค่ะ
ชิบหายหรือเปล่า มาแดกดากมาเร็วๆกูกับมึง 15
เอาเหรอ
โอ้มึงได้ แซ่บ
หวานหวาน
เหรอ
มึงทำอะไรอะโม
ก็มึงแหละ
อะไรนะ
แวะทุกร้าน กูนี่ต้องหาที่
อะไรนะ หาที่ยืนรอกูซื้อน้ำค่ะ
แวะทุกร้านเอ้า มึงซื้อน้ำแข็ง
เออจะกินนานๆ <laughs> ฉลาดไหม ทำไมมึงขำแปลกๆกับมึง
โอ้
แล้วก็ถามว่าน้ำแข็งนะคะ
ค่ะก็มันจะได้กินนานๆไง
มันจะได้ไม่หมดเร็ว
อืม
เออ
โอเคไปเลยกุดไป
กินไปมันก็
ลงกันตลอด
มึงดูกดๆกูนะ เนื้อฉ่ำมากอยากกินซี่โครงมันคืออะไร
เนื้อดิมึงไม่กินอีเหรอ อี
โอ้
มันมีหมูอยู่
200 บาท
นี่เนาะ
ไหน
รัดวัน
Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
เดี๋ยวเราต้องลองชิมขนมอันนี้มันเป็นขนมขึ้นชื่อเลยนะแต่ว่าเคยกินมานานแล้วแล้วก็จำชื่อจำอะไรนะจำรสชาติไม่ได้แล้วเรื่องขนมอาโป่งอาโป่งอาโป่งนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันเนาะ อาโปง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 เธออาโปง ไม่อาโปงนะอาโปง อร่อยนะมันเป็นแบบว่าแป้งบางๆแล้วก็จะเป็นแบบเหมือน อะไรอ่ะมันเหมือนขนมถังแตกอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบหนาๆมันจะบางๆ
บาง
มา ไป อิ่มแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นอันนี้มันต้องกินมันเป็นขนมที่ต้องกินว่าเรามาภูเก็ต
I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
ตอนนี้ก็คือเดินออกมาจากตลาดแล้วก็จะกลับโรงแรมแต่เนี้ยก็คือแบบจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ตรงไหน ก็เลยเดินหารถอยู่ว่าเราเอารถออกไปจอดไว้ตรงไหนอยู่ตอนนี้แต่จำคุ้นๆนะว่าให้แล้วซอยนู้นเนาะ เดี๋ยวไปหาดูก่อน นอนยังอยู่ที่เดิมไหม
กูจำไม่ได้เลย
เนี่ยแหละซอยนี้แหละเราน่าจะจอดไว้ตรงนั้น
อ๋ออีหลุมบอกฟ้าที่มันบอกจะเป็น honey toast มัน
ใช่เราอยากจะกิน honey toast ร้านไอ้ภูเก็ตทิปทีนี้มันไม่มี
ถามเลยบอก
มันรถเราอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ว่านี่สู่ชีวิตเรามอง
นี่เด้
ของประจำอยู่
ซอยนี่ แล้วห้องก็ยังขามไป น้องให้ยังตรงมันบอมึง
ใช่ใช่
เราเดิน
ถึงแล้วอยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
มันปิดบอกไรนึงนี่หลุม
เอา
ไปแดงเขายุ่งเอาก็ไม่แดงเขาอยู่ไหน
เออว่ะ ขี่ออกเลยเหรอ
ขี่ออก
ตอนแรกคิดว่าจะต้องเสียค่าจอดรถนะแล้วไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายตรงไหน แต่ว่ามีรถมาจอดเยอะอยู่นะรถกรุงเทพก็มีอะเธอ คงหาที่จอดไม่เจอในช่วงตอนช่วงแบบเย็นๆนะ ไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมไปเช็คอินแล้วก็ไปพักผ่อนใดๆก็คือหารถเจอนะตอนนี้
ชื่ออะไรนะ
โรงแรมชื่อว่า Blue Monkey Bed and Breakfast เนาะ ปะอีกประมาณ3 กิโลจากตรงโอนทาวนี่แหละตอนนี้ก็คือร้านนั่งชิลเยอะมากก็ลองมาดูนะวันอาทิตย์ก็คือสุดของขายเยอะสุดปะโอเคไปเจอกันที่โรงแรม ตอนนี้ก็คือถึงโรงแรมแล้วเนาะประมาณ 2 ทุ่มหน่อยๆชื่อว่าโรงแรม Blue Monkey Bed and Breakfast เนี่ยตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกัน เขายืนต้อนรับอยู่ใช่ปะ กูเห็นไหมมึงไม่ใช่พนักงานต้อนรับใครก็ไม่รู้ แล้วก็คือพาช่องแคบนะตอนเนี้ย ไป สวัสดีค่ะ สปาใช่ค่ะเช็คอิน
เติมการจองครับ
Booking
กูส่งให้มึงอยู่มึงเอาก่อนแล้ว
นี่ค่ะ อ๋อไม่ใช่อีกแล้วเหรอคะ
ต้องไป bed and breakfast นะครับ
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ Blue Monkey ครับ ห่างจากนี่ประมาณ3 กิโล
ห่างจากนี่3 กิโล
ผิดที่ หมุนให้หน่อยได้ไหมคะรบกวนหน่อยค่ะ
ได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือเลี้ยวยังไงนะคะให้แบบว่าให้เราไม่ต้องไปตรงที่มันเป็นรถติดนะคะ มันได้ไหมอ๋อโอเค อันนี้ก็คือตามแมปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ร้านโรงแรมจ้ะ ส่งสาวรถเอาไปเอารถมา เธอเรามาผิดสาขา
โอ้ยสงสัยเราดูเราจิ้มผิดอันเหรอ
โรง แรมผิดสาขาจ้ะ
พี่วางมานี่
มันมีสองอัน โอเคไม่เป็นไร
ที่ไหนได้ห่างจากนี่3 กิโล
อืม โอเค ได้ไหม อุ้ยมึงมีแบบมีระเบียงกว้างมาก มึงเปิดไฟตรงไหนอะ มองมึงเปิดไฟตรงไหน
นี่
อุ้ยเก่งมาก
คนละถามมันกูเป็นเจ้าของ
สลาดมากเลยอะ อ๋อมีระเบียงกว้างเลยเธอ มึงกูว่าอันนี้เป็นสาขาแรกแน่เลยอะอันนั้นมันดูใหม่กว่า
ใช่ใช่ใช่กูถึงบอกเลย
อืม
อะไร
ไป เราก็คือไม่ถอดรองเท้าเลยนะ
เราไม่มีที่ถอดดูดิ
ทำไมอ่ะ
เราไว้ตรงนู้นไหม
อ๋อมันไม่มีเออว่ะ
เพราะตรงนั้นมันติดประตูเลยอะเอาตรงนี้นะ
โอเคโอเค ก็ได้นะ
ไม่อ้อไม่อ๋อไม่มัน ไม่ออนแล้วก็ครูสิไม่ครูมันก็ไม่เปิดให้
ให้ดูห้องน้ำก่อนนะ
21เนาะ
จุนจุนจุน อ๋อห้องน้ำก็ดีอยู่นะ
ไม่มีประตู
จุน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  ไป
เปิดทีวีก่อน
เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเกาะซิมิลันโอเครถน่าจะมารับประมาณ6:10 น.นะโอเคไปละบ๊ายบาย